สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งอีกคือเก่าครับ วันนี้จะพามาใส่เบ็ดครับ ในหน้าเขาครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะใส่ในร่องนี้แหละครับ ไปยาวไปพูนแล้วครับ มาลองเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็จะใส่ทางบีแล้วครับ ไปพูนละยาวพูนละครับ วันนี้ก็เหยื่อเขียดคือเก่าพี่น้อง มาครับบ่าวออฟคือเก่าครับ วันนี้ บ่าวออฟว่าจะ ใส่เบ็ดกบ เพราะกบมันหลายครับ วันนี้ก็มาใส่อยู่หน้าครับ จะลองเบิ่งว่ามันจะมี มี ปลาบ่พี่น้อง มันเป็นน้ำไหมครับน้ำมันเพิ่งมาครับ มาลองเบิ่งพี่น้อง นี่แหละครับ ใส่ไป ช่วงนี้ก็น้ำหลากแล้วพี่น้อง ก็ พื้นที่ที่ผมอยู่นี่ก็เริ่ม ไหลเข้าบ้านกันแล้วครับ ก็น้ำกำลังมาจากเหนือก็ กำลังจะมาสมทบอีกพี่น้องเอ้ย แม่น้ำปิงตอนนี้ก็ดันสูงแล้วครับ ก็ น้ำก็คงจะไหลลงพุ่นแล้วครับ ทาง สิงห์บุรีชัยนาทพุ่นแล้วครับ หนักสุดก็พื้นที่ต่ำเนาะครับเนาะ ไปทาง พุ่นแล้วครับ อยุธยาพุ่นละทางพุ่นแล้วครับอาจจะหนักแน่เพราะน้ำมันกำลังจะไป ช่วงนี้ก็ทางภาคอีสานก็ ท่วมหลายหม่องละพี่น้องเอ้ย ช่วงพายุครับ เห็นมื้อนี้ว่าฟ้าเปิดๆก็เลยมาลองเบิ่งพี่น้องย้อนแสงพี่ แต่บ่ฮู้ว่าจะได้มายามให้พี่น้องได้เบิ่งบ่กลางคืน เพราะมันไหม้แล้วครับ มันตั้งเข้าไหม้แล้วพี่น้อง คึมพำคึมพำไหม้แล้วพี่น้อง มันส่งสัญญาณบอกแล้ว คลิปนี้ก็มาบ่หลายครับพี่น้อง นี่ครับเบ็ดเฮา เอามาสี่สิบคันคือเก่า มาลองเบิ่งพี่น้องว่าไม้นี่มัน ปลามันจะหลายบ่ ตอน ที่แรงๆตอนนี้ก็เป็นโคกหมดแล้วครับ เขาก็เกือบตายหมดแล้ว ครับบ่เว้าหลายอย่าห่างพี่น้องไปใส่เบ็ดกันเลยพี่น้องเดี๋ยวค่ำก่อน ครับผมพี่น้อง ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ มารอบทิศเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยว่าจะ ยามให้เบิ้ง สักเที่ยวพี่น้องสักรอบหนึ่ง พอดี ใส่เรา หันหลังมามัน มันสวบเลยพี่น้องก็เลยว่าจะ เอ่อ ยามให้เบิ้งสักรอบพี่น้อง แต่ก็ ย่าน ฝนตกพี่น้อง โอ้ย มาแล้วครับดำคือเรือมาแล้วพี่ โอ้มารอบขารอบแอวเลยพี่น้อง ก็ คืนนี้จะมาเบิ่งอยู่พี่น้องแต่ถ้าฝนบ่ตกก็สิได้ถ่ายให้เบิ่งอยู่เด้อพี่น้อง ถ้าฝนตกก็คงจะบ่ได้ถ่ายดอกเพราะว่าเดี๋ยวต้องมา เปลี่ยนเหยื่อมันครับเพราะเบิ่งแล้วมัน น่าจะเหยื่อหมดแล้ว หมดแล้วล่ะพี่น้องเพราะว่า ผมใส่มานี่ก็ เอ่อ มันสวบแทบทุกหลังเลยพี่น้อง อันนี้ยังผมเคยมาใส่ครับนี่มาลองใส่เบิ่ง เป็นหน้าของข้าเจ้าล่ะครับ อยู่ แถวๆหน้านี่แหละ ก็เลยมาลองใส่เบิ่งพี่น้อง ยัน มันใกล้เข้ามาแล้วพี่น้องก็เลย เอ่อว่าจะ หรือจังไดหรือจะลองเบิ่ง ถ้ามันจะเปียกไอ้ เฮ็ดจังไดล่ะพี่น้อง ไปลองลองเบิ่งสักคราวก็ได้พี่น้อง ไปเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งสักคราวก่อน พี่น้องเบิ่งกันต่อ อันนี้ก็ ยังครับยัง ยังไม่มีหยังโอ้ยหมดหลายพี่น้อง หมดอยู่ในหญ้านี่ กัดเจ็บขนาด หมดแดงไฟสำนะพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ ยังครับยัง ยังไม่มีหยัง ไปกันต่อพี่น้อง โอ้ย ทั้ง หมดแดงไฟทั้งหมดตะน้อยพี่น้องเอ้ย จังเลย ออกงอนขามาแล้ว โอ้ยังอยู่คือเก่าพี่น้อง ไป ไปกันต่อ โอ้ยาวๆเลยพี่น้อง ม้วนเดียวจบเลย ฝนก็ไล่ตูดมาแล้วล่ะพี่น้อง มาออกก็ไปใส่เบ็ดกบกันเท่าละโอ้ย้อนแสงเนี่ยพี่น้องมืดเนี่ย พระอาทิตย์จะตกดินแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งเบาออบใส่เบ็ดกบ นี่ก็ยังครับยัง ไปพี่น้อง เอายาวๆเลยสาวเดียวเลยพี่น้อง นี่ก็ ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ ช่วงนี้ก็ ฟ้าฝนก็หนักอยู่พี่น้องเอ้ย มันลุ้นกันว่า สิ ท่วมซ้ำ คือ ปีที่ผ่านมาบ่ ปีก่อนๆที่ผ่านมานะครับ เอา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  น้องพี่น้องพี่น้องลากแล้ว อยู่ก็ล่ะ เอาแล้วพี่น้อง นั่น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  นั่น บอกแล้ว เดี๋ยวเขียดเฮาโอ้ยโอ้ยหลุด โอ้ยพี่น้อง โอ้ไปตาเสียดายเด้อพี่น้องเอ้ย เอาโทรศัพท์เข้าอีกพี่น้องเอ้ย บ่ได้เหรอ มีธุระอย่างน้อบัดทีนี้ โอ้ ปลากระลุดโทรศัพท์กับเขา เอาเอาพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนพี่น้อง โอ้ ตาเสียดายพี่น้องเอ้ยหลุดไปแล้ว โอ้พี่น้องมาแล้วผู้รับเหมาใหญ่เขา เขาประมูลได้แล้วพี่น้องมาแล้ว ต้องรีบ รีบแล้วครับรีบเพ้นแล้วพี่น้อง โอ้ เดินหอรถบ่ล่ะ โอ้ย โตก็ใส่กำลังงามๆเลยพี่น้อง รถสับ เอาบ่เป็นหยัง โตรถก็รถไป โตที่ได้ก็ค่อยว่ากัน เออ ยังไม่มีแต้มด้วยพี่น้อง เอาพี่น้องเดี๋ยว บ่พอกันขึ้นนี่ก็ พอกันเศร้าที่เดียวเลยพี่น้องมาแล้วผู้รับเหมา ต้องรีบแล้วพี่น้อง ผมหลังที่สองกันครับ โอ้ หลังที่สองก็ยังไม่มีหยังครับ เดี๋ยวเอาลงอีกจักหน่อยครับพี่น้อง หลังที่สองก็ยังไม่มีหยังครับ เบิ่งกันต่อพี่น้อง ครับผม ไปเบิ่งกันต่อ ก็ได้ยินเสียง เสียงป่ามันตุบตับตุบตับอยู่ข้างหน้านี่พี่น้อง เบิ่งดู อันนี้ก็ ยังไม่มีหยังครับ เนี่ยยังอยู่คือเก่า น้ำมันขึ้นพี่น้อง ต้อง ใช้วิธีพันเสือกอะพี่น้องเหยื่อเบ็ดเหยื่อเขียดอะครับ <coughs> เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาตลอด เราก็ต้อง พันสายขึ้นเรื่อยๆครับพี่น้อง หลังนี้ก็ยังบ่มีหยังพี่น้อง แต่มีห้อยกัดอยู่พี่น้อง ไปเบิ่งกันต่อ หลังต่อไปครับพี่น้อง อืม หลังนี่พี่น้องโอ้ เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ปาด นี่ครับพี่น้อง โอ้ ตื่นหย่อนนึกกันเลยพี่น้อง ตกงามๆเลยพี่น้องเอ้ย ขอตั้งกล้องจะเข้าด้วยพี่น้อง โอ้ใจเย็นใจเย็นกูปลา เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ขั้นคักขั้นเนี่ยเถอะ เขาเขาสิมุนดิ เขาสีดาวดิ โอ้พี่น้องเอ้ย เออพี่น้องเอ้ย พี่ ไงเอ้ยพี่น้อง โอ้นะ โอ้ยมันจะหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย พูดเสียงปลาตุบตับตุบตับ ตัวนี้บ่มันดังตุบตับตุบตับพี่น้อง เออใส่ เอาใส่จะข้าวก่อนพี่น้อง อย่ามันหลุด โอ้มันจะหลุดแล้วพี่น้องเอ้ย นะ โอ้แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง ตรงนี้คือว่าใส่ไว้อยู่ ก็ใส่ระบิด คือห่างกันแต่บัดทีนี้ แม่นหลงสนเจ้าของอีกอีกแล้วบ่ อ๋อ อ๋อคืออยู่พี่บัดนี้ อ๋ออยู่พี่พี่น้อง หลงสนเจ้าของแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีหยังครับหลังนี้ ไปไปกันต่อพี่น้อง อันนี้ก็ยัง บ่มีหยังพี่น้อง ยังอยู่คือเก่าครับ เบื้องหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง ดีที่ฟ้ามันเปิดพี่น้องเอ้ยพอได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอยู่ พี่น้องลุยต่อครับ หลังต่อไปครับ อืมอีหยังนี่พี่น้อง พูนพูน โอ้ยตั้งกล้องพี่น้องตั้งกล้องกัน เดี๋ยวมันจะหลุดพี่น้อง โอ้ยขั้นโยกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวกันพี่น้อง พี่เหนียว มันดึงคักแท้ โอ้ โอ้ใส่โล่พี่น้องเอ้ย บ่มีบ่มีโคกให้พ่อมาที่เหนียว โอ้ยพี่น้องเอ้ย พี่ครับพี่น้อง โอ้ ใส่โล่เลยพี่น้อง เอาปลดก่อนพี่น้อง เดี๋ยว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  มีแต่น้ำเลยพี่น้องเอ้ย ลงก่อนพี่น้อง โอ้ยเบาออกปวดเด็มานำครับเบาออกง่วง นอนอยู่ในรถแล้วพี่น้อง โอ้ เกือบแม่นรถพี่น้องเอ้ย เกาะน้อยเดียวนะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ได้ยินเสียงป่าอีกแล้วพี่น้อง พูดละ มาจากข้างหลังเขา ครับไปกันต่อครับ อันนี้ก็ อยู่คือเก่าครับพี่น้อง เรียนต่อเลยครับ อากาศกันหนาวหนาวยังไงบุพี่น้อง จากฝนตกมาโอ้พี่น้องเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว นี่นี่นี่พี่น้องโอ้ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอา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  ตั้งกล้องก็เด้อพี่น้อง โอ้ โอ้ เอาเอา นี่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวนี้งามๆเลยพี่น้อง เกือบไม่หลุด มาบ่ทันกันหลุดแล้วพี่น้อง เก็บก่อนครับ ใส่ไปคือเก่าพี่น้อง อ่าแต้มสามเข้ามาแล้วครับ ครับผมพี่น้อง ครับ นี่ได้มาสี่แต้มพี่น้อง มีตัวงามๆเลยครับคุณ โอ้พี่น้อง โอ้ งามๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องรอบเบื้องตอนเช้าครับ ครับสวัสดีครับ บอกกับบ่าวเก่งตอนเช้าๆครับพี่น้อง นี่ก็ มายามเบ็ดกันคือเก่าพี่น้อง จากที่เฮาใส่ ให้เมื่อวาน เมื่อคืนเฮาก็ยามไป รอบนึงแล้วครับ อันนี้ก็มาแบบ คือเก่าพี่น้องคึมคึมไม่แล้วครับ คึมแต่เช้าเลยพี่น้อง ตื่นสายจักหน่อยนะพี่น้องหกโมงแล้วครับ ไปครับบ่เบาไรยายห้างพี่น้อง ยามเบ็ดกันเลยครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง ตั้งกล้องก่อนจักหน่อยเด้อพี่น้อง ครับ โอ้ ขอหน่อยพี่น้อง เอา โอ้ย หลุดซ้ำพี่น้องเอ้ย วาส วาสนาเนาะ พี่น้อง เช้านี้ก็ บ่ได้เห็นตัวปลาเลยพี่น้องเอ้ย ยามเบ็ดแล้วแล้วครับ นี่ครับ เบ็ดสี่สิบหลังพี่น้อง บ่มีจักแต้ม มีแต่ห้อยกาดพี่น้องบ่ได้บ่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 อยู่ เสาก็ได้ ว่าจะได้ปลาคอหน่อยก็หลุดแล้วพี่น้อง แต่มันก็น้อยโพดพี่น้อง ถ้าถ้ามันบ่หลุดก็ว่าจะปล่อยอยู่ เสาร์นี้ก็เลยบ่มีแต้มให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง บ่มีสักแต้มเลย แต่เมื่อคืนเราได้ไปแล้วสี่แต้ม มีแต่ตัวงามๆพี่น้อง อันนี้ก็ ปลาก็คงยังบ่หลายพี่น้องปลาน้ำใหม่ อ่าคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้อง กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้นำแน่ เอาไว้ โอกาสหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมา ซ้ำไม้นี่ให้เบิ่งพี่น้อง พุ่นละจะเข้าไป ลึกๆพุ่นละ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อำลาพระจากพี่น้องแล้วครับ สวัสดีครับ